สวัสดีครับ ยาจกปูแรงงานเพื่อสังคม ในช่วง นี้ก็เป็นช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ลูกจ้างหลายคน ลูกจ้างหลายอาชีพก็ได้กลับบ้านต่างจังหวัดกันไปพักผ่อนกับครอบครัวที่ต่างจังหวัด ไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัด แต่ยังมีลูกจ้างอยู่กลุ่มหนึ่งครับซึ่งเขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เนื่องด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เขาจะต้องดำเนินการ ปฏิบัติหน้าที่นั่นก็คือลูกจ้างรักษาความปลอดภัยหรือลูกจ้างรปภที่พวกเราเรียกกันจนคุ้นชินคุ้นปากกัน นะครับ สงสัยไหมครับว่าลูกจ้างรปภเนี่ย เขาทำงาน มีเวลาทำงานปกติมันกี่ชั่วโมงกันแน่ กฎหมายกำหนดไว้แปดชั่วโมง หรือสิบสองชั่วโมง ค่าจ้างที่แท้จริงของลูกจ้างรปภนั้น เป็นเท่าไหร่กันแน่ คิดคำนวณอย่างไร ค่าเครื่องแบบ ค่าชุดที่ถูกหักไปนั้นเนี่ย บริษัทหรือนายจ้างสามารถหักได้ไหม รวมถึง จุดงาน ที่ลูกจ้างรปภไปประจำต่างๆนั้นถือเป็นสถานประกอบการหรือไม่นายจ้างจะโยกย้าย เอ่อเปลี่ยนแปลง ย้ายจุดต่างๆได้ตามอำเภอใจหรือไม่ กรณีลาออก ฉุกเฉินเนี่ย จะต้อง ถูกนายจ้าง อะไรนะไม่ยอมจ่ายค่าจ้างโดยอ้างว่าลาออกไม่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรหรือเรียกค่าเสียหายกับลูกจ้างได้มากน้อยขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมจะชวนพี่น้องแลกเปลี่ยนในประเด็นต่างๆเหล่านี้ แต่สำหรับ อี พี นี้เนี่ย ขอแลกเปลี่ยนในประเด็นเรื่องของเวลาทำงานปกติก่อนนะครับของลูกจ้างรปภ ลูกจ้างรปภก็เป็นลูกจ้างทั่วไป ถือเป็นงานบริการประเภทหนึ่งซึ่งถูกกำหนดไว้ตามมาตรา ยี่สิบสาม พรบคุ้มครองแรงงานพศสองห้าสี่หนึ่ง ที่กำหนดไว้ว่า นายจ้างจะต้องกำหนดเวลาทำงานของลูกจ้าง ไม่เกินวันละแปดชั่วโมงหรือ สัปดาห์หนึ่งรวมกันแล้วต้องไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง ดังนั้นเองเนี่ย เมื่อเราเห็นว่าลูกจ้างรปภเนี่ยส่วนใหญ่จะทำงานวันละสิบสองชั่วโมงใช่ไหมครับ ทำวันละสิบสองชั่วโมงแปดชั่วโมงนี่แทบจะไม่มีเลย นะครับ ทำได้ไหม นายจ้างก็ทำผิดกฎหมายหรือเปล่าอย่างไร นะครับประเด็นนี้เนี่ยตอบได้เลยว่าทำได้ครับ แต่ นายจ้างก็จะต้องจ่าย เงินค่าตอบแทน การทำงานที่เกินกว่าเวลาทำงานปกติไป ซึ่งการปกติทำได้บอกแล้วเมื่อกี้แปดชั่วโมงครับไอ้ที่เกินไป ก็นับเป็น ค่าทำค่าทำงานเกินที่เกินกว่าเวลาปกติไป แต่ลูกจ้างรปภเนี่ย เป็นลูกจ้างตามกฎกระทรวง ที่ออกโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับเรื่องของลูกจ้างที่ ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลา เพราะเนื่องจากในสมัยก่อนเนี่ย เขาเห็นว่าลูกจ้างรปภเนี่ยเป็นงานสบายเป็นงานเบา เมื่อเป็นงานเบาเนี่ยก็ ไม่ควรจะมีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาแต่ ให้มีสิทธิ์ได้รับ ค่าทำงานที่เกินกว่าเวลาทำงานปกติไป เท่ากับอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมง นั่นคือคูณที่หนึ่งไม่ได้คูณที่ หนึ่งจุดห้า เหมือนกับลูกจ้างทั่วไปที่เขาได้ โอ ที กัน นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง ที่ลูกจ้างรปภเราเองก็จะต้องรับรู้รับทราบไว้นะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคำนวณจริงๆแล้ว ที่ทำงานวันละสิบสองชั่วโมงได้ สี่ห้าร้อย นั่นน่ะ ส่วนใหญ่ที่กลุ่มแรงงานเพื่อสังคมไปช่วยเหลือมา ล้วนแล้วแต่ นะครับไม่ได้รับ ค่าจ้างตามค่าจ้างงานต่ำทั้งสิ้น นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ผมพูดอะไร จริงเหรอที่กลุ่มแรงงานเพื่อสังคม ไปดำเนินการเรียกเงินส่วนต่าง ที่ต่ำกว่าค่าจ้างขั้นต่ำมาให้ลูกจ้างรปภต่างๆเนี่ยมากมายแล้ว นะครับเดี๋ยว อี พี หน้า เรามาแลกเปลี่ยนไปในเรื่องของค่าจ้าง นะครับว่าค่าจ้างที่แท้จริง ของลูกจ้างรปภเนี่ยเขาคิดยังไงกันแน่มันเท่าไหร่กันแน่ สำหรับ อี พี นี้เนี่ย ต้องขอย้ำนะครับว่าลูกจ้างรปภ ทำมีเวลาทำงานปกติ วันละไม่เกินแปดชั่วโมง เวลาที่เกินทำงานเกินกว่าเวลาทำงานปกติจะได้รับค่าตอบแทนเท่ากับอัตราค่าจ้างหนึ่งชั่วโมง เพราะเป็นลูกจ้าง นะครับตามกฎกระทรวงที่ถือว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลา แต่ ยังไงก็แล้วแต่ นะครับฝากเรียนลูกจ้างรปภทั่วประเทศที่ได้รับฟังอยู่รวมถึงพี่น้องลูกจ้างทั้งหลายนะครับว่ากลุ่มแรงงานเพื่อสังคม เรากำลัง ผลักดัน ให้กระทรวงแรงงานแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ลูกจ้างรปภ มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลาเหมือนกับลูกจ้างอื่นๆทั่วไป เพราะเรามองว่าลูกจ้างรปภนั้นเนี่ยเป็นลูกจ้างที่ทำงานหนักและเสียสละมาก เช่นเดียวกับลูกจ้างอื่นๆจึงไม่ควรถูกเลือกปฏิบัติเรื่องการจ่ายค่าตอบแทน ในการทำงานล่วงเวลาสำหรับ อี พี นี้ต้อง ยุติแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ